Oh my goodness!
เดี๋ยวเราเริ่มจากการผสมของแห้งก่อนนะครับ ผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยเกลือ แล้วก็ผงโกโก้นะครับ ผงโกโก้วันนี้ผมจะใช้ของเดซี่นะครับ อันนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะ กลิ่นหอมโกโก้ ให้ความเข้มข้นถึงรสโกโก้เลยนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ตอนนี้ทั้ง3อย่างเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำป๊อปคอร์นกันเลยนะครับ ผมก็มีเคล็ดลับนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์เนยเทียมตราป๊อปนะครับ ที่ทำให้ป๊อปคอร์นของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนกับตามโรงหนังเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจุดไฟเลยนะครับ จะทำการละลายในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เนยเทียมตราป๊อปก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการละลายก่อนนะครับ ผมก็จะใช้ไฟแบบไฟกลางๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากสำหรับผลิตภัณฑ์เนยเทียมตราป๊อปนะครับ ให้สีเหลืองสวยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ นอกจากที่จะใช้ทำป๊อปคอร์นแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถนำไปทาขนมปังก็ได้นะครับ หรือทำโรตีก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์เนยเทียมป๊อปละลายแล้วนะครับ ผมก็ใส่เมล็ดข้าวโพดลงไปเลยนะครับ คนเพื่อให้เมล็ดข้าวโพดนะครับ ได้รับความร้อนทั่วถึงนะครับ ทุกเม็ดนะครับ ตอนนี้นะครับเรายังไม่ปิดฝานะ เดี๋ยวรอให้เมล็ดข้าวโพดเรามีการป๊อปขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะเริ่มปิดฝานะครับ จะได้ยินเสียงข้าวโพดป๊อปแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาเลยครับ เราก็จะมีการเขย่าด้วยนะครับ เพื่อให้เมล็ดข้าวโพดได้รับความร้อนทั่วถึงนะครับ ล้นมาเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ปิดเตาเลยครับ เดี๋ยวรอให้เสียงป๊อปเงียบลงก่อนนะครับ จากนั้นก็เทใส่อ่างผสมเลยครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมช็อกโกแลตเคลือบป๊อปคอร์นนะครับ ผมก็ใส่ผลิตภัณฑ์เนยเทียมนะครับ ตาป๊อปลงไป เดี๋ยวเราจะละลายตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เนยเทียมตาป๊อปของเราละลายดีแล้ว ผมก็ใส่ส่วนผสมของผงโกโก้ลงไปครับ คนให้ส่วนผสมละลายดีครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟกลางนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเคี่ยวจนน้ำตาลละลายดีนะครับ ตอนนี้นะครับ ช็อกโกแลตน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ ผมก็ใส่ป๊อปคอร์นลงไปเลย แล้วเราก็คลุกเร็วๆเลยครับ ปิดเตาเลย พอคลุกทั่วแล้วนะครับ ผมก็ปิดเตาครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมตักเสิร์ฟ ตักขายได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคริสต์มาสป๊อปคอร์นของเรานะครับ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะ เคล็ดลับที่ทำให้ป๊อปคอร์นของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนกับป๊อปคอร์นที่ขายหน้าโรงหนังนะครับ ก็คือผมใส่ผลิตภัณฑ์เนยเทียมตาป๊อปนะครับ ตัวนี้นี่ให้สีเหลืองสวยมากๆ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ หอมจริงด้วย อร่อย เดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูนะว่าเวลาเราทำขายลักษณะแบบนี้เนี่ย decorate แบบนี้ ต้นทุนต่อถ้วยเท่าไหร่ เราจะขายเท่าไหร่ดีครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของคริสต์มาสป๊อปคอร์นกันหน่อยนะครับสำหรับป๊อปคอร์นที่ผมซื้อมานะครับ ผมจะใช้เป็น mushroom popcorn นะครับ หรือป๊อปคอร์นเห็ดนั่นเองนะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เนยเทียมตาป๊อปนะครับ นี่คือเคล็ดลับของเราเลยที่ทำให้ป๊อปคอร์นของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมเหมือนกับที่เขาขายกันหน้าโรงหนังนะครับ ก็จะมีในส่วนของเกลือป่นน้ำตาลทรายรสโกโก้ที่ได้เนี่ยได้จากผงโกโก้เดซี่นะครับ แล้วก็จะมีถ้วยฟอยล์กลมที่เราใส่ป๊อปคอร์นสำหรับให้ลูกค้านะครับ รหัส 3482P นะครับ ผมจะตกแต่งด้วยตุ๊กตาซานตาคลอสนะครับ แล้วก็น้ำตาลรูปผลึกน้ำแข็งนะครับ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบและอุปกรณ์เบเกอรี่เลยนะครับ ก็วัตถุดิบทุกตัวผมจะใส่ค่ายิวไปนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลรูปผลึกน้ำแข็งที่เรานำมาตกแต่งตัวป๊อปคอร์นของเราเนี่ยครับทำไมถึงเป็น 94% คืออันนี้ผมนับจำนวนชิ้นนะ ก็คือ 1 แพ็คเนี่ย 35 บาทเนี่ยมี 17 ชิ้น สมมุติว่าถ้าเกิดมันหัก 1 ชิ้นนะครับ เหลือแค่ 16 ชิ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ได้แค่ 16 ชิ้นถูกไหม เป็น 94% นะครับที่นำมาใช้ได้นะครับผมมีค่าเผื่ออื่นๆอีก 10% ด้วยนะครับค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสูตรนี้นะครับ ทำได้ทั้งหมด8ชุดนะ ต้นทุนต่อชุดอยู่ที่ 49.74 บาท มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 99 บาท 47 สตางค์ สมมุติผมขาย 95 บาท ก็จะได้กำไรอยู่ที่ 45 บาท 26 สตางค์ บางคนอาจจะบอกว่าต้นทุนสูงสูงตรงนี้ครับนี่เห็นไหมฮะชุด decorate ที่เรานำมาตกแต่ง ป๊อปคอร์นของเราเนี่ยจริงๆตัวป๊อปคอร์นเองอ่ะต้นทุนไม่กี่บาทเองนะครับ เอาง่ายๆนะป๊อปคอร์นเนี่ยต้นทุนรวมทั้งหมดนะ8ชุดเนี่ยอยู่ที่48 บาท 49 บาทเองแค่นี้เองฮะแต่ว่ามันจะไปแพงในส่วนของ packaging นะครับก็คือพวกถ้วยฟอยล์รวมถึงในส่วนของ decorate ต่างๆที่เรานำมาตกแต่งนะครับถ้าต้องการที่จะขายในราคาต่ำกว่านี้ก็คือลอง หาชุดตกแต่งที่มันราคาถูกกว่านี้เท่านั้นเองครับนะนอกนั้นก็ใช้ได้แล้วเพราะตัวป๊อปคอร์นเองจริงๆราคาไม่ ต้นทุนไม่สูงนะครับแล้วก็สูตรนี้อร่อยนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ทำง่ายนะเราใช้กระทะเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์เนยเทียมตาป๊อปนะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยนะครับหรือร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่นะครับก็หาซื้อได้ง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้นี่รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับทำให้ได้สีเหลืองสวยนะครับกลิ่นหอมอร่อยมากๆนะครับก็ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ